รถเขาจะออก
ไปเลยไปเลยไปเลยไป Pok Pong นี้เราอยู่ที่ไหน
ตลาดนาเดือครับ
ต้องจับไมค์ ที่จังหวัดลูก
ห้วยเดือห้วยเดือ
ห้วยเดื่อ
จัง
ห้วยเดือห้วยเดือ
ห้วยเดื่อ
ตลาดห้วยเดื่อ
มันขายของอะไรบ้าง
ที่จังหวัดหนองบัวลำภู
วัดหนองบัว มันขายอะไรบ้างนะลูก
ขายของป่าครับเอามาครับ
ขายของป่า ตามมาครับป่า Pok Pong
เสร็จแล้วนะครับเราจะไปดูในไดโนเสาร์กันนะครับ
ครับผม ป้ามีอะไรบ้างของมีของป้าไหม
มีครับ
ผมต้องบอกเลยว่าอะไรให้รู้คนบอก อะไรนี่ ผมอ่านนี้อ่านไม่อ่านตรงใบตองนี่อ่านชื่ออะไร
ปกดูนี่มาดูนี่
ส้มฝัน
ส้มฟาน
ปกมาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่นะลูก
ส้มฟาน โอ้ส้มฟานเหรอ
ดูดิน่ารักไหม
ผมตัวอะไรอ่ะ
ด้วงอะไร
ผมอ่านด้วย
ตัวด้วง
ตัวอะไรดู
ล้อ
ด้วงพร้าวด้วง
ด้วงล้าว
ดวงฟ้าไป
พร้าว
ด้วงพราง
น่ารัก
ครับ นี่ไงใส่ในถุงนั้นนะ
น่ารักน่าชัง โหโลขีดละ
ไส้หมูตันไม่ปกป้องมาดูตัวนี้ดูตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
สามขีดร้อย โลเท่าไหร่โลละ300เหรอคะ
จ้าโลละ300จ้ะ
รวงเท้า
เอาไปทอดเหรอคะเอาไปทอดเหรอคะ
น่ารัก
จ้าแต่ลูกค้าเขาจะเอาไปเลยจ้าบางคนมันก็ไปทอดไปคั่ว
อ๋อ อ๋อ
ไปเดี๋ยวไป
ทางนี้ลูกทางนี้
ไปลงไปต่อไป พี่ปี ไปพี่ปกเดินลูก
เฮ้ย
ไปซื้อนี่ไปฝากคุณยาย
ไปพี่ปกพี่ปกต้องบอกพ่อด้วย
หนูนาครับ
ไหน ไหน
หนูนา
ไหน หนูนา เท่าไหร่120 บาทหนูนา
150
Pok Pong เคยกินไหม
150ไม่เคย
อันนี้อะไรนี่อ่านได้เนื้ออะไรเนี่ยเนื้ออะไรเนี่ยอ่าน
เนื้อฟาง
เนื้อฟานแท้ไหนดูเนื้อฟานแท้ นี่เนื้อฟานแท้ มีเนื้อหมูป่าด้วย เนื้อหมูป่าแท้ด้วย
เนื้อหมูป่า
โอ้เนื้อหมูป่าแท้ด้วย
ไปกันอีก
เดี๋ยว ไปลูกอม ไอเดินมามีไปละไปเดิน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมันจะแตกมันจะแตกมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<coughs> ครับตอนนี้แม่ผมไปไกลละตามมา จ้า
มีอะไรบ้างพ่อดูไหน
เนื้อวัว
โอ้น้องวัว น้องวัว
น้องวัว
น้องวัวใช่ไหม นี่ชี้พ่อดูหน่อยนี่เห็ดอะไรมีเห็ดเยอะมีเห็ดเห็ดเยอะเลย ผมดูในรังเลยนี่
รัก
ต่อเหรอ
เฮ้ย พ่อไม่มีตัวขยับด้วยเนี่ย มันขยับด้วย พ่อมันขยับด้วย
เฮ้ย มาขยับอันนี้เฮ้ยมาขยับอันนี้
พ่อดูมันขยับ มีขยับ
มาใกล้มานะ
มันขยับ
มันกัดมีเลื่อยนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องขยับตัวใหญ่ มานะ
หายนะ
เอาเปล่า หอยนาจ้าสดๆเลยค่ะ เอาไหม
พูดด้วยหอยนา
พ่อไหมนี่จะเอา100
ไหนอ่ะ ไหน
เดินไปนู่นไม่ต้องเดินมาตามพ่อพ่อมีไมค์
ตามผมมาครับ อ้อมะละกอ
ปวดเยี่ยวอันนี้ปวดเยี่ยวแล้ว
คืออะไรอ่ะ
ไหนกบอยู่ไหนเอ่ยนี่
คืออะไร
กบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปีอะไรลูก
ปู
ไหนพาดูดิ
มีงูด้วยงูไป งูปลาไหลไฟฟ้า
ปลาไหล
งูปลาไหลด้วย
ไปดูปูดิดูปู
ปูนะครับ
ปูแล้วครับทำไม ปลาไหลมัน
ปูเยอะมาก
มาก
ปูนา
ปูนา
พ่อครับ
ไปเดินต่อ
ทำไมมันไม่กระโดด
ให้ผมเดินต่อไป
ทำไมคะทำไมอันนี้มันไม่กระโดดอ่ะ
ไม่มีพริก พริก
ปลาอะไร
อู้ปลา
ปลาแห้ง
ปลาแห้ง
ชื่ออยู่ก็อ่านด้วย
ปลาแห้ง
ปลาแห้งเลยกีตาปี
จานยี่
พี่แขนหัก
ตามผมมาเลยครับ
แขนหัก
ตามมา ได้เลยก็ลืม พ่อมาขามไม่ใช่ มาขามไม่ใช่ยิม
ถามใช่อิ่มใช่ไปเดิน
ตอนนี้เราจะมา
เสีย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 
อันนี้ แห้งแห้ง
พ่อคะพ่ออยากรู้ปูอยากรู้ปลาไหลไฟฟ้า
ไฟฟ้าตัวไหนไฟฟ้า
ตามมาครับ ตามมากัน
ไปเดินไป ตั๊กแตนทอดได้ไหม พี่ปกได้อะไรแล้วบ้าง อันนี้อะไรเนี่ยปูป่ะ
หอย
น้อยหนามันตัวน้อยหนา
หอยหน่า
แต่ไอ้นี่ปูนี่
ปู
ไปเดินไป
โลละ นั่นมากแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะมาหา ปิดปี พ่อครับ
อะไร หอยนา ไปเดินไป เฮ้ยปลาเนื้ออ่อน
มาเรื่องอ่อน
ปลาเนื้ออ่อนโอ้ปลาเนื้ออ่อน ปลากด ด้วยว่านี่ปลาบึก
โอ้เดี๋ยวเขาดึกกูดูดิ
ไปเดิน
นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวแม่ดูก่อนนี่อะไร พอมาดูแมงอะไร อันนี้แมงอะไร แมงแข้งจ้าซีเบิงค่ะซีเบิง อร่อยอร่อย เอาไหม เอาไหม เอาชิมดู มันเป็นเหมือน มันเหมือนกัน
พ่อชิม นี่ชิม
ฮะ
ชิม อร่อย อร่อย
อ๋อห้วยปน
ตามผมมาครับ
เนื้อหมูป่าที่
เมื่อกี้ผมไปชิมแมงแคงมาครับ
เหรออร่อย
อร่อย
ได้เดี๋ยวพาไปดูตลาดไฟฟ้า
พรุ่งนี้จะเป็นวันเกิด
แม่อีดีบ้าแม่อีดีพ่อแม่อี
เอาไหมล่ะ เท่าไหร่คะ
กระทง ก็ปิ้งใส่ไส้กระทง ปกกินเป็นไหม นี่ฟูครับ
ปิดปากสิลูกปิดปากปิดปากสิ
ไปเด้อ
มาแล้ว
ปีพี่ส่งไปแล้วไหม
ตอนนี้นะครับเราจะมา ที่ไหนครับ
ไปเดิน
แม่ เอาไปเอามี
มาอ๋อเออไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ทิ้ง
ปี ไปเดิน ระวังชนคนเดี๋ยวหนูเดินตรงๆดีๆหน่อยดิ
อู้วิว อู้วิว อู้วิวละ
อะไรไฟฟ้า
ปลาไหลไฟฟ้า แล้วก็อันนี้
นี่อะไรลูก กบกบร้องไงกบร้องไง
บุ เล็บเล็บ
ไม่กระโดดกระโดดแบบกระโดดแบบนี้กระโดดแบบ
เล็บ เล็บ เล็บ
นี้
เล็บ
กระโดดแบบนี้
เล็บ
เออลุกขึ้น
เล็บ
มันไม่กระโดดแบบนี้
ไม่กระโดดหรอก
ตอนนี้เราจะไป ตลาด
ตลาดขายของป่าใช่ไหม
ครับ
ตลาดอะไรนะ
ตอนนี้เราอยู่ตลาดขายของป่า
ตลาดห้วยอะไรนะ ห้วยเดื่อ
ห้วยเดือ
ไปเดินไปเราไป
ไปแล้วครับ มะละกอ ได้ รองเท้าหลุด ไอ้อะ ตอนนี้ผมกำลังชกมวยนะ
มะละกอเบบีบีมะละกอเบบี
เอาเป็นโล่ป่ะคะ
โอเคเดี๋ยวพ่อบอกพี่
เฮ้ยเอือ
เฮ้ยจิ๋ว
อย่าเล่นกันแรงขนาดนั้น
สวัสดีครับ
พ่อดูมะแขวนหน่อย
นี่ก็คือมะ แขวน
มาอะไรลูก
มะแขวน
มะแขวน
ตาม ตามผมมากันเลย ตามมาตามมา
เอาไปใส่ดูไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปเดิน
อ่ะพี่ พ่อ
อะไรอ่ะเอากระทง ตรงเปลือกข้าวโพด ไปเดินตรงต่อไป
อ่ะ
มะแขวน
ฮู้ เฮ้ยใกล้ใกล้ใกล้
3 โล 50
เด้อเด้อเด้อ
พวกพี่อย่าเล่นน้ำสกปรกมาก
พ่อครับ
ครับผม
ตามมาครับ
ไปเดิน
มึงกี้แต่
พี่ปีมา ไปกับ
ไม่อยากไปเข้าคุก
ไปกลับไป
มากลับมามี
จับมือมิจับมือมิเร็ว
เลส
ไดโนเสาร์ตัวโต โอ้โหอยู่ไหนเด็กๆจะไป ตามหาตัวเธอ
โอ๊ยไประวังระวัง
เขารี
ไปขึ้นไป
โอ้โห ไปกันเลยครับ